บ่เหลียวบ่หาหยังเนาะ ก็กามันค่อยฟันอันนี้แล้วก่อนก็อย่างนั้นตัว
เด้
อยากซับเนาะ
บัดสุดท้ายพุ่น บ้านสุดท้ายเพิ่นยังขาย
บางงา บางงามันยันเสียนั้น มันยันเสีย เออมันยันเสีย ความลับ
บ่ไหว
เขาเขาเอาสลิงงาม สายสลิงอะไรบางงาม
บ่อนว่ามันบ่ บ่อนนี่จะคัก
บ่
เส้นเบ็ด
หน่วยหลายตัวเด้อค่อยบ่ค่อย
อืม พี่ยังนี่
จัก
พี่สองบ่สามตัวนี้
มันจักน้อยวะนี่น่ะ
บ่
น้อย
คันมันใหญ่มันสี่เซนห้าเซนก็พอแล้ว
แต่ว่านี่พาอ่อนก็นั่นใหญ่เด้
เนาะ
มันสินิ่ม
นิ่มละเอียดอีก
มันก็สร้างเอาเด้สอบปีลาซาด้าพี่ จูงควายอะไรอันนี้ก็จูงได้อันนี้ เส้นเดียวก็จูงได้สิบโลป่ะนี่
แม่นอยู่สั่งเอาซะเอามันบ่ได้ในตานี่นะ
เออ
คนยังจะได้เจอพี่สาวสี่คน ลังสี่อันนั้นคน
อืม
เดี๋ยวเส้นเดียวเลยหันที่
ฟันสี่ฟันสี่ฟันสี่
ไปไหมไปมอบพัดลมไหม
บ่บ่ มอบให้บ่ได้มาป่วยจักเทื่อ มันก็ตายสิเบิด แม่เอา
เอา
คือนะเสื้อข่อยนี่นะ
เอามึงเส้น
ไปไว้วัดพุ่นแหละเขาเปิดอย่าง
อยู่ไส
มันมีมองเสียบ
อยู่ไสวัดก็ได้ก็บ่เห็นแต่เปิดพัดลมใหญ่ให้นะวืบ
เอามันเสร็จแบบไหนเบิ่งมันดู
ว่าขายเลยเนาะ
เดี๋ยวละพันเฮ็ดได้บัดนี้
ๆมันบ่คักว่านี่นะ เจ้ามาถ่ายทำหยังมันบ่คักในใจข่อย มันบ่ละเอียด
ประมาณติ
มันบ่คัก ปกติเอาอีกรอบนึงนี่ข่อยเนี่ย
บ่ มันบ่ตึงเฮลักมันบ่ตึงเฮ
โอ้ยก็จะฟ้าวถอน ยังบ่เลี้ยวเนาะเสื้อข่อยนี่นา
บ่ เอาก็น่า เทคนิคพิเศษจะรั่วไหล <coughs> ติดตามทาง YouTube
ฟันมันมันบ่ละเอียด
บ่มีคนเบิ่งดอก
มันบ่ละเอียดมันบ่แน่นนะ
บ่มีคนเบิ่ง
อ่อน
บ่มีคนใช้ดอกเทคนิคนี่หั่น ให้เขาเบิ่งเขาก็บ่ใช้
โอ้ยบ่เหลือ
เออ มีแต่ป่าน้อยๆมึงล่าป่าใหญ่เนาะเขาก็บ่เฮ็ดตามมึงแล้ว <laughs> เขาเอาสายทัก
ฟันเลย
ฮะ
ฟัน
เอาใส่ไปได้บัดนี้
มันบ่ลังคักนี่นะกลัวมันนี่นะ
อืม
มันลังบ่คักมันบ่เจ็บบ่คักเด้ อันนี้ก็น่า เลี้ยวเจ้าเพื่อสิเลี้ยวเพื่อสิถ่ายแล้ว
เฮ็ดคลิปยาวเลยแล้ว เฮ็ดคลิปยาวลง YouTube
ว่า
บ่มีผู้ใดเห็นดอก
เห็นก็หินหรือวะ
เทคนิค เทคนิคชั้นสูง อ๋อ
เห็นก็หินหรือวะ
เออหั่นแหละ
ซา
อย่าถ่ายไกลหลายอย่าว่ามือมันสั่น
โอ้ตีนแห้งบ่มีเล็บเนาะ
โอ้ย
รอบสอง
คนคน อันนี้จนเบิดเลย
คนขยัน คนขยันอยู่ที่ไหนก็ลำบากเขาบอก
ฟันมันมีหลาย
คนขี้เกียจอยู่ที่ไหนก็สบาย
คนนะแข้งคนนี้จนเฮี้ยนเบิดเลย
อ่าเมื่อกี้อ้ายก็แนะนำให้มันมัดฮบใส่กันนั่นแหละมันบ่เฮ็ด เออ
มึงถ่ายลง เนื้อไฟ ปานคุกข้างทักษิณเงี้ยผู้นี้ บักมงคล มีหลอกมีเดียวเลยปานคุกเคยมันถ่ายฮะ
<laughs>
โอ้ยขี้เตอร์มือนึงนี่
มันนั่นมันดึงบอลนั่นมันมันงอ มันพกมัน
โอ้ก็ยาไปเลยเนาะเรียนบ่ตึงนี่เนาะสร้างเขา
เบ็ด เบ็ดล่าปลาใหญ่
ตึง
พันแต่ละเส้นให้มันเป็นเกลียวว่าซั่น
บ้านสุดท้ายพุ่นน่ะ
อืม
ตึงบ่ตึงฮู้จักแล้วดอก เออ
หัวหน้ามาเลยหอมมาเลยอ่ะ
กันเลยเด้อ
เอา
ฮะเบิ่งกันเลย
เอาพันบาทเนี่ยเออนี่เด้
เออเอาทั้งนั้นไป
เออ
มันสิก็ได้ตัวมันบ่คัก
เป็นเส้นเดียว เออ
ย่านกล้อง
เทคนิคพิเศษ
ย่านกล้อง
เฮ็ดให้มันเป็นเส้นเดียวว่าซั่น เออนี่ใช่ป่ะซูมก่อน โอ้
อยู่สกลบ่มีดอกแนวนี้หั่นบ่เคยดอก
บ่มีดอก จากสิบ
บ่คักบ่ซื้อแล้วบ่คักไป
จากสิบเส้นกลายเป็นเส้นเดียว
บ่คักมันบ่มีขี้
เออ